สวัสดีครับ มาพบกับ MINI COOPER ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ ศูนย์ บาทได้แล้ว ร่วมจัดร่วมโอน ประกันภัยเรียบร้อยแล้วนะ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ ห้า ปี หรือว่า หกสิบ งวด รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนักอะชุดแต่งรอบคันนะครับ ยางดอกเต็มๆเลยฮะ แม็กขอบสิบแปดนะฮะ หล่อๆเลย พร้อมซิ่งนะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ เครื่องเกียร์ปกติเลยครับ ห้องเครื่องเดิมๆน็อตไม่มีขยับ กระจกแต่งเคปล่านะฮะ มือเปิดเคปล่า ฝาปิดถังน้ำมันเคปล่า น็อตฝาท้ายไม่มีขยับครับ ปลายท่อซิ่งนะฮะ ลิ้นเคปล่า ภายในสวยฮะ กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก ระบบเบรก ABS เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถประวัติดีครับ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีฮะ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะก็สภาพสวยนะครับ ไม่โทรมฮะ ไม่ขาด ไม่แตก รถสภาพพร้อมใช้งานเลยนะฮะ สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะฮะ ซอยโกสุมรวมใจครับ กรุงเทพ